สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านเวลาใต้ร่มไม้ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านหาไม่ยากเพราะว่าอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำนั่นเองค่ะ
ครับผมร้านเวลาใต้ร่มไม้นะผมเป็นร้านอังกฤษคันทรีที่ให้บรรยากาศแบบคลาสสิกสุดๆนี่เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมว่าร้านแห่งนี้จะสุดยอดสุดชิลสักแค่ไหนนะครับผม
ตามมาเลยครับตามมาเลย
ครับผม
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตู้เค้กของทางร้านนะคะ ซึ่งทางร้านเนี่ยก็จะมีขนมเปลี่ยนเวียนตลอดนะคะ ซึ่งเวลามาวันนี้วันพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างวันนี้ก็จะเป็นแบบชีส cup บลูเบอรี่ชีสพายแล้วก็จะเป็นแบบช็อกโกแลต cup นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของเคาน์เตอร์นะคะสำหรับใครที่แบบชอบดื่มเครื่องดื่มนะคะ กาแฟ มัทฉะนะคะ หรือว่าชาต่างๆ ทางร้านก็คอยมีบริการให้ ซึ่งต้องบอกเลยว่ารสชาติดีมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของในร้านนะคะ ส่วนด้านนอกนะคะ ตรงนี้จะมีสวนด้วย หลายๆ คนอาจจะคิดว่าทางร้านมีแค่นี้นะคะ จริงๆไม่ใช่นะคะ จะมีบริเวณสวนด้วย จะมีทั้งน้ำพุแล้วก็จัดสวนกุหลาบสวยมากๆเลยค่ะ
มีแอปเปิลด้วยครับ
น่ามีแอปเปิลด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ
บ๊ายบาย บาย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณสวนด้านล่างนะคะของทางร้านค่ะ แล้วก็ซึ่งร่มรื่นมากๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำพุมีสวนกุหลาบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ามีความแบบสวยคลาสสิกยังไงบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีสวยๆนะคะ ก็จะมีแบบเข้ามานี่คือแบบในสวนจะได้กลิ่นของดอกกุหลาบเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบหอมๆของกลิ่นกุหลาบนะคะ ที่นี่ก็จะมีดอกกุหลาบเยอะมากๆเลยค่ะ นี่สวยๆวาเลนไทน์นี่ห้ามพลาดเลยนะคะ <chuckles>
นี่นะครับ ยาวไปนู่นเลยครับ นี่ให้ดูนะครับ
ยาวเลยแบบมีหลากหลายสีด้วยค่ะ
โอ้ยยาวนู่นเลยครับ เย้โอ้โห อร่อยไหมครับ ไม่ใช่ของปลอม ใช่กอดกันกอดกันยิ้ม
อืมทุกคน
อร่อยมากเลยครับทุกคน <chuckles>